ต่อไปครับก็เรื่องของการมีเส้นมีสาย ผมไปอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามี ชายหนุ่มสองคน ลูกชายของนักแสดงนักกีฬาดังคนดัง นะสองพี่น้องก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อก็ปรากฏไปทำเรื่องขอเลื่อนการเกณฑ์ทหารโดยอ้างว่า นะเป็นโรคมีอาการกระดูกสันหลังเคลื่อน สองคนพี่น้องนะแม่งมีอาการเดียวกันเลยเป็นอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนก็กลายเป็นประเภทสามนะยังรักษาไม่หายก็ขอเลื่อนการเกณฑ์ทหาร นะก็ปรากฏในโซเชียลเขาบอกว่าไอ้สองพี่น้องเนี่ยไอ้ชายหนุ่มเนี่ยร่างกายแข็งแรงเล่นสเก็ตเล่นเจ็ตสกีต่อยมวย พ่อแม่ก็เป็นคนดังเป็นนักกีฬานะนะคุณปู่ก็เป็นใหญ่เป็นโต เป็นใหญ่เป็นโตสุขภาพแข็งแรงเล่นสกีเล่นกีฬาทางน้ำชกมวยนะแข็งแรงแต่ปรากฏมาถึงเวลาจะเกณฑ์ทหาร กลับบอกว่ากระดูกสันหลังเคลื่อน นะกระดูกสันหลังเคลื่อน กระดูกสันหลังเคลื่อนมันจะไปเล่นเจ็ตสกีเล่นกีฬาแรงๆแล้วก็ไปเตะมวยชกมวยได้ไหมไม่ได้หรอกครับผมได้ถามเพื่อนผมที่เขาเล่นเจ็ตสกีบอกไม่ได้หรอกครับพี่เด ถ้าเรากระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยเราจะไปเล่นกีฬาผาดโผนเล่นเจ็ตสกีแล้วก็ไปออกกำลังกายหนักๆเช่นชกมวยเนี่ยไม่ได้ พี่น้องประชาชนก็เลยถามว่าเศรษฐีสามารถที่จะเลื่อนการเกณฑ์ทหารได้หรือทั้งๆที่คนพวกนี้ก็อ้างว่ารักชาติรักแผ่นดิน นะเป็นคนดีของแผ่นดินเอาแต่เสือกไม่ไปเกณฑ์ทหาร นะครับ อ้างว่ากระดูกสันหลังเครื่องและแม่งเป็นพร้อมกันเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้ารวย รวยไม่ต้องเกณฑ์ทหาร รวยไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายใช่หรือไม่ นะครับนะเขาก็เริ่มตั้งคำถามว่าถ้าเรารวยแล้วเราก็ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่ต้องเกณฑ์ทหาร นะแต่เวลาเราวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างพ่อแม่เขาไอ้พวกนี้ก็บอกว่าเราต้องรักชาติรักรักอย่างนั้นรักอย่างนี้ แต่ถึงเวลาไปไง มึงไม่เกณฑ์ทหารอ้างว่ากระดูกสันหลังเคลื่อน นะ ผมก็เลยอยากจะถามไปยังบรรดาแพทย์ทั้งหลายเนี่ยที่ออกใบรับรองแพทย์ นะออกใบรับรองแพทย์ตามความเป็นจริงไหม หรือว่าออกใบรับรองแพทย์ปลอมบิดเบือนรับเงินรับทองหรือเปล่าเพราะพวกนี้มันตังเยอะ ไปดูฟิล์มเอ็กซเรย์ลงเอ็กซเรย์ที่ว่ากระดูกสันหลังมันเคลื่อนจริงไหม ก็อยากจะดูนะครับว่าหมอเหมอเนี่ยที่ไปออกใบรับรองให้ไอ้สองพี่น้องเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย ใบรับรองแพทย์ปลอมเท็จบิดเบือนหรือเปล่าหรือผิดจรรยาบรรณหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานของการรักษาพยาบาลหรือไม่แม่งน่าคิดนะ คนห่าอะไรสองพี่น้องแม่งจะกระดูกสันหลังเครื่องพร้อมกันเลย นะครับนะใครมันออกใบรับรองแพทย์ให้ นะนะครับนะก็อันนี้ก็ อยากจะฝากนะครับว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมีเงินแล้วแม่งก็ไม่ไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องทำตามกฎหมายทุกอย่างยกเว้นหมด นะแล้ววันก่อนก็มีลูกชายเพื่อนผมก็เป็นนักธุรกิจเขาบอกว่าจะเข้าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนมัธยมดังๆเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงเรียนละต้องจ่ายห้าแสนอย่างต่ำมึงมึงผลการเรียนดีเก่งยังไงแล้วแต่มึงก็สอบเข้าโรงเรียนพวกนี้ไม่ได้เพราะมันเก็บตังค์ห้าแสน นะเป็นโรงเรียนดังเลยที่เป็นข่าวเนี่ย นะลูกชายเพื่อนก็ไปบอกพ่อพ่อจ่ายห้าแสนก็ได้เข้าเรียนเลยแต่ถ้าเราไม่จ่ายก็ไม่ได้เข้าเรียนก็ไม่ต้องเรียนแม่งไปแม่งขนาดต้องสมัครเข้าเรียนตั้งแต่อนุบาลมัธยมแม่งยังต้องใช้เงินซื้อเลยอ่ะ นะ นะครับต้องใช้เงินซื้อนี่คือประเทศเราพี่น้องครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ก็ต้องเร่งหาเงินน่ะ ทำมาหากินสุจริตไม่ได้ก็ต้องทำสีเทาสีเทาก็ไม่ได้ต้องต้องสีดำ คนแม่งก็เลยหันไปทำแต่เรื่องผิดกฎหมายหลอกลวงประชาชนแชร์ลูกโซ่ ของปลอมเลียนแบบนะอ่าแล้วอะไรนี่หลบเลี่ยงภาษี ปลอมเอกสาร นะอ่าเบี้ยวโกงเขานะเพื่อให้ตัวเองรวย นะรับสินบนจากเงินใต้โต๊ะเงินทอนบ้านเมืองแม่งก็เต็มไปด้วยโจรผู้ร้าย นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า สถานการณ์บ้านเราเนี่ยแม่งเป็นอย่างนี้ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับเปิดการ